สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ FC และท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ช่องคุณต้นไอทีจะพาพี่ๆ FC มาแคะหน่อค่ะ แคะหน่อของ บอนสีมงกุฎเพชรค่ะ แล้วก็แอดมินมีความรู้สึกว่า เหมือนเขาจะไม่ค่อยโต แต่เขาออกนี่ไง เขามีหน่อค่ะ พอดีเลยค่ะ แอดมินอยากจะเปลี่ยนดินให้อยู่แล้วนะคะ แอดมินว่าเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องดินแน่นเกินไป
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ค่ะ ยกคว่ำกระถางลงนะคะ ปึ๊บ อย่าเพิ่งนะ อ่ะ จับแล้ว คว่ำลง คว่ำกระถางลง เนี่ยดูแล้วแบบ ดินแน่นมาก เขาก็เลยแบบ อุ๊ย แม่มึง อุ๊ย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไง แต่รู้สึกว่าเขาแตกหน่อนะคะ อันเนี้ย แต่ดินแบบ มหันจริงๆ ดินแน่นเกินนะคะ จริงๆแล้วดินนะคะ เขาชอบ น้องบอนสีเนี่ยจะชอบดินที่แบบซุยนะคะ จะชอบดินซุยๆ แอดมินเห็นแล้วล่ะว่าจะเปลี่ยนหลายรอบแล้วก็ ไม่มีเวลาสักทีนะคะ เนี่ยค่ะ เขาแตกหน่อนะคะเนี่ย เขามีหน่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีการขยายพันธุ์ ของน้องบอนสี อันนี้มงกุฎที่บอกคือเหมือนแบบ เขาไม่โตอะค่ะ ดูแล้วเหมือน มีหน่อเยอะเลยเนี่ย แต่ขึ้นไม่ได้เพราะว่า มีรากบางรากเน่านะคะ ไม่ได้เลยค่ะพี่ๆซีถ้าเกิด สมมุติว่าใบเขาประมาณนี้นะคะ เนี่ยใบเป็นแบบเนี้ย เนี่ยแอดมินก็ว่าแล้วเชียว ตอนนี้เราล้างออกมา เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีหน่อค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดหน่อออกมานะคะเพื่อนๆ ใช้มีดนะคะ ใช้มีดคมๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เซาะหน่อเขาออกมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รากเขาก็เยอะ เยอะมากเหมือนกัน เยอะมากเลยนะคะ ก็ให้เขาติดรากมาด้วยนะคะนี่ แอดมินก็จะดึงนี่ค่ะ เนี่ย ดึงออกมาเลย เนี่ยค่ะ แอดมินว่าเขาแบบ หัวเขาก็เหมือนจะ มีอาการแบบเน่าๆนะคะแอดมินจะให้เฉือนออกเลยนะคะ อย่างเงี้ย แล้วก็ทาปูนแดงนะคะ นี่ค่ะ ใช้มือนี่แหละค่ะ ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ ทาไปเลย ทาปูนแดงเลยนะคะ ทิ้งไว้ 15 นาที สำหรับ จุดที่เราตัดนะคะ เพื่อให้เขาไม่เน่านะคะ สำหรับ หัวนี้ก็เดี๋ยวแอดมินคิดว่า ถ้ามีหัวนะคะ ยังไงก็ไม่ตายค่ะ แล้วก็ ยังไงก็ติดนะคะ เนี่ย ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ พี่ๆ 15 นาทีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะคะ พี่ๆ แต่อย่างที่บอกค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาใบไม่ดีแล้วนะคะ ก็ ไม่ต้องเสียดายค่ะ นี่ลอกอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้ยิ่งลอกง่ายเลยค่ะเนี่ย ลอกมาถึงนี้เลยนะคะ โคนนี่เลย ลอกประมาณนี้เลยนะคะ ก็ยังไงก็ ไม่ดีแล้วนะคะ ก็ อันไหนที่ไม่ดีก็ลอกออกมาเลยค่ะ อันนี้ก็ยังดีกว่าอยู่นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ถ้าใบใหม่ๆออกมาก็จะดูแบบโอเคมากเลย ใช้กระถางเดิมได้เลยค่ะพี่ๆ โอเค เอ้า แอดมินก็ลืมใส่ไปเยอะแยะเลยค่ะ เหมือนเดิมเลย แอดมินจะใช้สูตรเดิมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป เปลือกไข่ จริงๆแล้วแอดมินว่าจะเอาไว้ทำให้ใส่บอนสีให้มัน พอดีเห็นมดเนาะ ไม่เป็นไร ใส่ไปเลยค่ะ หมด เดี๋ยวเราหาใหม่ โอเคค่ะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็เติมดินเข้าไปค่ะ ดินจะเป็นดินก้ามปูนะคะ เดี๋ยวก็ล้าง นี่ค่ะ วางเป็นตรงกลางนะคะ แอดมินไม่เคยวาง แปลกใจคนจริง ทำไมไม่วางตรงกลาง ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน นี่ค่ะ จับขึ้นนะคะ รูดขึ้นก็วาง นะคะ ดินก้ามปูนะคะ ใช้ดินก้ามปู ผสมดินก้ามปู 3 ส่วน ปุ๋ยคอก 1 ส่วนนะคะ แอดมินใช้อยู่นะคะ ใช้สูตรนี้เป็นประจำค่ะ ประเด็นคืออย่างค่ะ คือเนี่ย ถึงเขาจะมีรากแล้วก็แตกกอนะคะ แต่ถ้าดินแบบ ดินไม่ดีอะค่ะ หมายถึงว่าดินแบบ เหนียวอะค่ะ ถ้าเป็นดินเหนียวนะคะ เขาจะไม่แตกนะคะ ไม่แตกเท่าที่ควรนะคะ เนี่ยค่ะ แอดมินใส่ ประมาณนี้ละค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้เราปลูกจอมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูก ส่วนที่เป็นหน่อนะคะ ที่แอดมินแคะออกมานะคะ อันนี้ยกจากเท้าไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่ากับอันนี้เล็ก ค่ะ ก็ใส่ดินลงไป ใส่ดินไปนิดหน่อย หลังจากนั้นนะคะ นี่ วางไปเลยค่ะ วางไป นี่ มี3ใบแล้ว แล้วมีรากมีหน่อ รอดค่ะ ยังไงก็รอดนะคะ ต้นนี้ยอดมงกุฎค่ะ โอเค มาค่ะ สูตรสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับบอนสีที่เราไม่ว่าคนที่จะปลูกเพื่อโชว์หรือท่านที่ปลูกเพื่อจะทำขายนะคะ คือบอกเลย ใช้น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ สูตรแบบบ้านๆเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยที่แอดมินเคยทำนะคะ แอดมินจะใช้สูตรนี้ใส่ผงชูรสนะคะ เพื่อให้บอนสีเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็แตกหลอดนะคะ ผงชูรสใส่ไปแล้วนะคะ วางตรงนี้สิ วางผิดที่นะคะ นี่ค่ะ เอ้ย อันนี้จะแบบเล็กๆเลยนะคะ คือบำรุงนะคะ บำรุงนะคะ ก็แบบนี้เลย โอเค ใส่ผงชูรสไปแล้ว นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้น เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ตามปริมาณนะคะ เนี่ยค่ะ แอดมินใส่ไปประมาณนิดหน่อยนะคะ ใส่เยอะก็ไม่ดีนะคะ ใส่พอประมาณนะคะพี่ๆ โอเคนะคะ
นี่ค่ะ
จริงๆ เดี๋ยวแอดมินว่าจะอบนะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะ ราดรสอย่างนี้ไปเลยนะคะ นี่ อย่างนี้เลย นี่เหมือนกันนะคะ นี่เขาจะได้กินเต็มที่นะคะ ได้กินอาหารเหมือนเรากินอาหารนี่แหละค่ะ นี่กินเต็มที่ ว้าว มีหนังดูด้วย เอาดูกันไป จ้านี่นะคะ โอเค นี่เลย อย่างนี้เลยนะคะ นี่ โอเค นี่สำหรับน้องนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาของตัวสำหรับต้นแม่นะคะ ที่เรานั่นออกมานะคะ <gasps> น่ากลัวจัง อันนี้แอดมินใส่หมดเลยนะคะ นี่ เพราะว่าเขาเป็นต้นแม่ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ ลดรากไปเลย ราดไปเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเค ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต้นนี้คือมงกุฎเพชรนะคะ มงกุฎเพชรค่ะ นี่มงกุฎเพชรนะคะ ของแอนสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆ FC ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวจะพลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ปลูกบอนสีด้วย แล้วก็ดูหนังบ้านข้างๆไปด้วยค่ะ แฮปปี้น่าดูเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ